สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยนะฮะเมื่อวานนี้ก็เรียกว่าตัดสินแชมป์โลกกันไปเรียบร้อยสำหรับ MotoGP นะฮะแสดงความยินดีกับ Jorge Martin ด้วยก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องราวของเขาแบบยาวๆเนี่ยเดี๋ยวผมมีเรื่องของการทดสอบรถมา บอกกันก่อนนะฮะผมยังไม่ทราบไม่ได้กักไม่ได้อะไรแต่อย่างใดหลายๆคนถามผมมาว่าจะทดสอบรถเนี่ยถ่ายทอดช่องไหนยังไง พรุ่งนี้เวลาประมาณสักค่ำๆเย็นๆตามเวลาในบ้านเราครับเขาจะทดสอบรถ test รถสำหรับพวกหน้าเก่าหน้าใหม่ทุกๆคนเลยนะฮะรวมทั้ง test rider ด้วยเนี่ย ในพรุ่งนี้ที่บาร์เซโลนานะครับคาตาลุญญาในการแข่งขันเมื่อวานนี้นั่นแหละ นะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะแจ้งนะครับเวลาสักค่ำๆเราๆนี่แหละนะถ้าผมทราบครับผมจะแจ้งที่ YouTube ตรงนี้แล้วก็ใน Facebook Fanpage เรากันนะว่าจะไปรับชมกันได้ที่ไหนอย่างไรกันบ้างเนาะตอนนี้ไม่ทราบไม่รู้จริงๆอ่านะครับมาตินก็กลายเป็นนักแข่งนะฮะจากสเปนคนที่ห้าครับที่เป็นแชมป์โลกในพรีเมียร์คลาสหรือว่า MotoGP หรือว่ารุ่นใหญ่ที่สุด MotoGP นี่เขาแข่งขันกันมานี่คือฤดูกาลที่เจ็ดสิบห้านะครับปีนี้สองพันยี่สิบสี่เนี่ยสเปนเนี่ยมีนักแข่งที่เป็นแชมป์โลกด้วยกันเนี่ยถ้านับมาตินเข้าไปด้วยก็จะเป็นห้าคน ยาวนานไหมสเปนเพิ่งที่จะมีนักแข่งประสบความสำเร็จอย่างสูงเนี่ยนะครับก็ในช่วงยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมานี่เองนะ บางคนอาจจะแบบว่าแทบจะไม่น่าเชื่อนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นนักแข่งจากสเปนไม่ว่าจะเป็น ดาวรุ่งรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่เยอะแยะมากมายนะเยอะกว่าทุกชาติละ แต่นะครับความสำเร็จนี่ก็อาจจะเพิ่งเพิ่งมีมาในช่วงปลายยุคเก้าสิบเท่านั้นเอง ถ้าเป็นในเมื่อก่อนก็จะเป็นนักแข่งจากอิตาลีอย่างนี้นักแข่งจากอังกฤษนักแข่งจากอเมริกาจากหลายๆประเทศนะครับก็เรียกว่าในรอบเจ็ดสิบกว่าปีเนี่ยก็เรียกว่าพาเหรดกันมาเอาแชมป์กันไปสเปนนักแข่งคนแรกนะครับที่คว้าพรีเมียร์คลาสแชมป์โลกพรีเมียร์คลาสหรือว่ารุ่นใหญ่สุดเนี่ยก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยอเล็กคริวิเย่ฮะ นักแข่งชาวสเปนผู้ซึ่งเป็นพระบทพระรองนะครับใน Honda มาอย่างยาวนานอยู่ใต้เงาของมิกดูฮานหรือว่าไมเคิลดูฮาน ในต้นฤดูกาล สองพัน อ่าต้นฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยมิกดูฮานนะครับก็ไปประสบอุบัติเหตุครั้งร้ายแรงที่เฮเรสในสเปนแล้วก็ นำมาซึ่งต้อง retire ในที่สุดเพราะว่าร่างกายเนี่ยบอบช้ำนะฮะได้รับบาดเจ็บเยอะมากนะครับจนจะต้องเลิกแข่งไปในที่สุดเลยทำให้ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ปีนั้นอาเล็กคริวิเย่นะครับก็เรียกว่า ประสบความสำเร็จครั้งแรกนะฮะหลังจากนั้นมาก็จะมีทั้งนักแข่งจากอเมริกานักแข่งจากอิตาลีนะครับที่พาเหรดกันขึ้นมาเป็นแชมป์นะฮะและสเปนก็หายไป สเปนหายไปหายไปยาวเลยนะหายไปยาวเลยนะครับ แล้วก็สเปนกลับมาอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันสิบ โดยนักแข่งดาวรุ่งในยุคนั้นก็คือฮอร์เฮ โรเลนโซนะฮะหรือว่า เจ แอล เก้าสิบเก้า ลอเรนโซก็มาเป็นแชมป์ในปี สองพันสิบ สองพันสิบสอง สองพันสิบห้า นะฮะตอนนั้นก็เรียกว่าแข่งขันกันและทีนี้ช่วงเวลาความยิ่งใหญ่ของลอเรนโซเนี่ยนะ ก็จะมีนักแข่งดาวรุ่งคนหนึ่งที่ผงาดขึ้นมาเรียกว่าทำให้บัลลังก์แชมป์โลกนี่สั่นสะเทือนแล้วก็ทำให้วงการนี่มีสีสันขึ้น จนถึงตอนนี้นะฮะ นั่นก็คือเอ่อเป็น Marc Marquez นะครับ มาร์เกซก็มาสานต่อความสำเร็จให้กับสเปนอีกครั้งหนึ่งนะฮะต่อจากลอเรนโซนะครับก็เป็นแชมป์มาอย่างยาวนาน นะฮะแล้วทีนี้พอมาใน ปี สองพันยี่สิบ Marc Marquez ก็ประสบอุบัติเหตุเรียกว่า ครั้งหนึ่งเลยนะที่เปลี่ยนแปลงเส้นทางอาชีพของเขาไปเนี่ยนะ นะครับประสบอุบัติเหตุในสนามเฮเรสนั่นแหละ สนามเฮเรสนี่มันดุนะฮะ ปีเก้าเก้าเนี่ยก็มิกดูฮันก็มาเจ็บหนักจนจะต้องเสียแชมป์โลกจนจะต้อง retire ก็ที่นี่ ปี สองพันยี่สิบ Marc Marquez ไม่ถึงขั้นที่จะต้อง retire ฮะ แต่ก็เจ็บหนักพักยาวเป็นต้นตอเป็นสาเหตุของการเรียกว่าเสียแชมป์และก็ Honda ก็หลงทางมาตั้งแต่ตอนนั้น และใครจะไปคิดนะฮะว่าในปี สองพันยี่สิบ แชมป์ยังคงอยู่ที่สเปนครับ แม้ว่าจะไม่มี Marc Marquez แล้วในฤดูกาลนั้น ปรากฏว่าจอห์นเมียฮะก็มาพาซูซูกิเป็นแชมป์โลกได้นะฮะนักแข่งหมายเลขสามสิบหกของเรปโซฮอนด้าในทุกวันนี้แหละ หลังจากนั้นมาพอมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็กลายเป็นว่าสเปนนะฮะหลุดวงโคจรไปแล้วนะฮะมาร์กก็ยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็นฝรั่งเศสหลังจากนั้นมันก็จะเป็นอิตาลี นะฮะ แบ่งให้อิตาลีไปสองปีแล้วสเปนกลับมาโดย Jorge Martin ในปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนว่ามันก็พอดีพอดีไหม กับระยะเวลา ปีแรกแชมป์โลกครั้งแรก หนึ่งเก้าเก้าเก้า แล้วก็แชมป์โลกครั้งล่าสุดในปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ กับจำนวน ห้า แชมป์โลก ผมก็ว่าไม่ขี้เหร่นะครับเพราะอย่างที่บอกไปนะว่าสเปนเนี่ยเขาก็เรียกว่าเพิ่งที่จะมา มีชื่อเสียงในรอบ ยี่สิบ กว่าปีนี้อาจจะไม่เหมือนกับนักแข่งชาติอื่นๆที่อาจจะเคยนะครับเคยมีชื่อเสียงแล้วก็หายไปไม่มีนักแข่งอะไรประมาณนั้นนะทุกคน ทีนี้ Jorge Martin เนี่ยนะครับเส้นทางมายังไงกันบ้างอืมก็ถือว่าเป็นนักแข่งดาวรุ่งจากสเปนที่ ต่อสู้นะฮะต่อสู้กันมา คือต้องบอกว่าเขาเนี่ยจะอยู่ในแก๊งของอาเลส เอสปาการโร เมื่อวานเราได้เห็นนะฮะว่าเอสปาการโรก็ช่วยเหลือน้องอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะ พยายามขับกันท้ายเอาไว้ให้นะครับอืมก็ คือจะมองว่าเป็นการช่วยเหลืออะไรยังไงกันมันก็ตามอยู่ในกติกานะผมไม่อยากให้ทุกคนไปตั้งแง่ตั้งง่ามอะไรแบบนั้นนะฮะเอาเป็นว่าก็เขาก็ ประกาศตัวชัดเจนนะครับว่าเขา คือคนที่ดึงมาแทนเขาก็คือคนนี้นะฮะ Jorge Martin เนี่ยนะครับดึงมาแทนเขาในอาพิเลียเนี่ยแล้วเขาก็อยากจะสนับสนุนน้อง love ของเขาเนี่ยให้เรียกว่าเป็นแชมป์โลกให้ได้และก็ภารกิจก็สำเร็จกันไปในเมื่อวานนี้นะฮะซึ่งถ้าย้อนไปตั้งแต่เป็นเด็กเนี่ยมาตินครอบครัวของเขาเป็นคนที่ไม่ได้ว่ามีตังมีอะไรมากมายนะฮะคือนักแข่งเนี่ยเอาจริงๆส่วนมากจะเป็นคนที่มีตังอยู่ในระดับหนึ่งฮะบางคนก็มีมากมีน้อยแต่มาตินจะอยู่ในฐานะของคนที่ ครอบครัวเนี่ยก็คือพยายามจะสนับสนุนผลักดันเต็มที่แหละฮะพยายามจะหาสปอนเซอร์หาอะไรต่างๆให้สร้างผลงานสร้างอะไร แล้วเอสปาการโรก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ ก็จะคอยช่วยเหลือนะครับในการที่จะให้ยืมชุดแข่งให้ยืมหมวกให้ยืมอะไรต่างๆนะครับคือพาไปแข่งไปอะไรนะฮะนั่นก็คือเป็นการสนับสนุนคือเรียกว่าสนิทชิดเชื้อกันมาตั้งแต่ Martin ยังเป็นเด็กนะครับก่อนที่เส้นทางของ Martin ก็จะเรียกว่า เปิดกว้างขึ้นนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งก็คือเป็นรายการ Red Bull Rookie นะฮะ Rookie Cup เนี่ย รู้สึกว่านักแข่งสามคนแชมป์โลกในปีนี้นะฮะทั้ง Martin ทั้งไอโอกุระรุ่นกลางแล้วก็ดาวิดอลอนโซรุ่นเล็กเนี่ยก็จะมาในทาง Red Bull Rookie Cup ทั้งนั้นก็ถือว่าเป็นเวทีนะครับที่อ่ามันมันไม่ใช่แต่เพียงนักแข่งสเปนนะคือโอเคละส่วนมากก็จะเป็นสเปนในรายการนี้จะเยอะอะไรเงี้ยแต่มันก็ถือว่าเป็นเวทีที่จะมาบ่มเพาะ แล้วก็จะมีแมวมองนะฮะที่มาเห็นแวว โอเคนะว่า <coughs> จะเด็กคนนี้นะครับมีโอกาสจะผลักดันขึ้นไปในรุ่นต่อๆไปไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ Martin ก็ประสบความสำเร็จในตรงนี้กันมาแล้วก็เรียกว่า มีโอกาสนะครับถูกผลักดันขึ้นมา Martin คือนักแข่งที่เป็นแชมป์โลกโมโตทรีนะฮะทุกคนนะ นะครับโมโตทรีในในปี สองพันสิบ แปด ใช่ไหมอ่าตอนนั้นเปโก้เนี่ยเป็นแชมป์โลกโมโตทูแล้ว Martin ก็เป็นแชมป์โลกโมโตทรีแต่ทั้งสองคนเนี่ยเขาเคยอยู่ทีมเดียวกันนะครับในตอนแข่งขันรุ่นเล็กกันเนาะ นะฮะ ก็ตามจริงแล้ว นักแข่งที่ประสบความสำเร็จทั้งรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ทุกคนว่ามีกี่คนในตอนนี้มีอยู่แค่คนเดียวนะที่ยังลงแข่งอยู่ฮะนั่นก็คือ Marc Marquez ครับ ก็คือเป็นแชมป์โลกมาทั้งสามรุ่นเลยทีเดียว ในขณะที่มาร์เคสผู้น้องอเล็กซ์นะฮะอันนี้เป็นแชมป์โลกรุ่นเล็กรุ่นกลางแต่รุ่นใหญ่นี่ยังไม่มีโอกาสได้ลุ้นตรงนั้นกันไป อ่าแล้วก็ใครบ้างล่ะอย่าง จอห์นเมียก็เป็นแชมป์โลกรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นใหญ่ ไอ้ใครคนหนึ่งเปโก้ก็เป็นแชมป์โลกรุ่นกลางกับรุ่นใหญ่ อ่าจะเป็นประมาณนั้นนะฮะแต่ Martin เนี่ยเป็นรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่ แต่ตามจริงต้องย้อนไปเนี่ยอันนี้ผมจะเล่าแบบวกไปวนมาเอาแต่เหตุการณ์เด่นๆนะฮะไม่ใช่ว่าเป็น อัตชีวประวัติอะไรนะเพราะว่ายังเหลือระยะเวลาอีกยาวนานนะครับอีก สองสาม เดือนเดี๋ยวผมเก็บมาเล่าแบบละเอียดเนี่ยแหละในแต่ละคลิปเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมพามารู้จักความยิ่งใหญ่ของ Martin แบบคร่าวๆ คือเป็นแชมป์โลกรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่แต่รุ่นกลางหายไปไหน Martin ตามจริงต้องบอกนะฮะว่า <coughs> ในในช่วง ในช่วงที่กำลัง top top form เนี่ยนะฮะก่อนที่จะถูกผลักดันขึ้นมาในรุ่นใหญ่เนี่ย ปีนั้นปี สองพันยี่สิบ คนที่เป็นแชมป์โลกคือเอเนบาสซินินี่นะฮะนักแข่งหมายเลขยี่สิบสามของ Factory Ducati ในปีนี้แหละเป็นแชมป์โลกรุ่น Moto โมโต ทู Martin ไป ไปเจอโควิด สิบเก้า ช่วงนั้นเนี่ย สองพัน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะฮะโอ้เรียกว่าหนักนะครับหนักเลยล่ะนักแข่งหลายคนนะฮะติดโควิดฮะ อ่า Martin เป็นหนึ่งในนั้นแล้ว Martin เป็นหนึ่งในตัวตัวเต็งนะฮะหนึ่งในตัวเต็งล่ะในตอนนั้นที่จะคว้าแชมป์โลก แต่ก็พอติดโควิดมาปุ๊บมันก็ต้อง เรียกว่าต่อให้จะร่างกายยังไงก็แล้วแต่ถ้าตรวจพบเชื้อถ้าเป็นบวกเมื่อไหร่เนี่ยโอเคคุณจะต้องโดนสั่งห้ามนะฮะกักตัวกักบริเวณไม่ให้ร่วมการแข่งขัน นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ Martin เนี่ยหมดโอกาสลุ้นแชมป์โลก อันนี้ผมแค่เล่าให้ฟังนะครับก็คือเข้าใจว่าทุกอย่างมันก็มีเหตุและผลในตัวของมันแหละเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าคุณเจ๋งจริงไม่มีคำว่าถ้าแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันมันเกิดขึ้นแล้วหมายถึงว่าเป็นโควิดจริงๆแล้ว นะฮะ Martin ก็เลยเรียกว่าไม่ได้เป็นแชมป์ ผมพยายามมามอง มองย้อนไปตอนนั้นคือสไตล์ของเขาจะเป็นแบบไหนเป็นเป็นแบบนี้แหละนะฮะตั้งแต่รุ่นเล็กแล้วฮะ คือจะมุทะลุดุดัน นะครับกว่าจะเจอ limit ได้ก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งในตอนนั้นก็ลีลาก็ถูกใจหลายๆคนนะ คือขับแบบโอ้แบบได้ใจนะฮะถ้าถ้าเป็น มวยเขาเรียกว่าเป็นมวยแบบสไตล์ fighter แบบว่าเดินแลกเดินลุยอะไรประมาณนั้นนะฮะจะได้เปรียบเสียเปรียบไม่สนใจหรอกในสนามนั้นเวทีนั้นๆเนี่ยแลกบวกอย่างเดียว นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปแหละฮะเกือบทำได้แล้วก็มาเจอโควิดสกัดดาวรุ่งเสียก่อน สิ่งนี้อาจจะทำให้แมวมองที่ดูคตินะครับมองเห็นอนาคตนะ ก็เลยดึงมาฮะ ตามจริงแล้ว ทาง Martin เขาน่าจะเขาน่าจะเป็นเด็กสร้างของ เค ที เอ็ม ก็คือเส้นทางเขาจะต้องอยู่คล้ายๆเปโดร อคอสตาคล้ายๆแบรดบินเดอร์อะไรทำนองเนี้ยนะฮะ อาจจะคล้ายๆมิเกล โอลิเวร่าจะเป็นประมาณนั้น แต่นะฮะดูคติเข้าไปใช้วิทยายุทธอย่างไรไม่รู้แหละนะฮะแต่เข้าใจว่าตอนนั้นเหมือนจะต้องแบบว่าจ่ายค่าฉีกสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมก็ไม่มั่นใจตัวตัวเลขนะฮะว่าว่าเท่าไหร่แต่ เค ที เอ็ม ก็นะฮะไม่ไม่พอใจละนะฮะแต่สุดท้ายมันก็เกิดขึ้นแล้ว Martin ก็เรียกว่าข้ามขั้วมานะครับมาเป็นดาวรุ่งให้กับทางดูคติ นะครับก็มาอยู่พราแม็กทีมนี้แหละ ขึ้นมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด Martin ก็ยังคงเป็น Martin คนเก่าคนเดิมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือเป็นปีแรกเนี่ยได้จับของแรงเนี่ยซัดแบบไม่ยั้งเลยฮะ อุบัติเหตุที่โปรตุเกสหลายคนคงยังไม่ลืมนะฮะ นั่นคืออุบัติเหตุที่ร้ายแรงครั้งผมว่าน่าจะครั้งที่รุนแรงที่สุดในชีวิตการเป็นนักแข่งของเขาล่ะ ก็คือถึงแม้จะไม่ได้ว่าร้ายแรงถึงขั้นแบบว่าเสี่ยงชีวิตเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายจะรอดไม่รอดอะไรไม่ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ มันห้าสิบ ห้าสิบระหว่างจะได้แข่งต่อไหม หรือว่าคือเหมือนกรณีของมิกดูฮานในทำนองนั้นนะ นะครับแต่เพียงเรื่องของยุคนั้นนะหนึ่งเก้าเก้าเก้ากับยุคนี้เนี่ยสองพันยี่สิบเอ็ดในตอนนั้นนะ ก็วิทยาศาสตร์การแพทย์อะไรต่างๆนะครับ Martin ก็หายไป นะครับหายไปหลายสนามก็คือไปเจ็บตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นช่วงต้นฤดูกาลนะฮะที่ที่ ที่ปอร์ติเมาโปรตุเกสนะครับน่าจะเป็นสนามที่สามนะผมจำไม่ผิดครับแล้วก็หายไปยาวเลย นะฮะ คือมาแบบว่าขับได้เร็วคือตอนนั้นถ้าถ้ามีใครมาถามผมว่าใครขับได้เร็วที่สุดเนี่ยผมก็จะตอบ Martin ตลอดนะอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าให้เร็วแล้วประสบความสำเร็จไหมก็คือไม่นะฮะถ้าจะว่ากันตามตรงแต่มันขับแบบไม่กลัวล้มไม่กลัวเจ็บจริงๆอ่ะแบบโอ้โหนะฮะเฮ้ยจะรีบไปไหนอะไรทำนองนั้นเนี่ย แล้วทีนี้หายไปไอ้แล้วพวกเราก็คิดนะฮะว่า Martin จะกลับมา เนี่ยคือจากจะกลับมาสนามไหนไม่รู้หรอกนะฮะแต่คนที่ขับสไตล์นี้ในส่วนมากก็จะเปลี่ยนไปนะ พอขับมามันจะกลัวนะฮะมันจะกังวลมันจะพะวงมันจะอะไรแต่พอผมไม่มั่นใจว่าหายไปกี่สนามทุกคนน่านึกสดๆตอนนี้นึกนึกไม่ออกแต่ก็หายไปหลายสนามอยู่เหมือนกันละ กลับมาเหมือนเดิมฮะ บู๊หนักกว่าเดิมซะอีกครับแล้วก็ล้มแล้วก็อะไรแต่คราวนี้ไม่ได้ล้มเจ็บหนักเหมือนกับที่โปรตุเกสแล้วล่ะนะฮะแต่ก็ล้มจน คือสังเกตดูตอนนั้นเนี่ยผมพยายามจะจะวิเคราะห์ดูความคิดเห็นเนี่ยหลายๆคนชอบนะ หลายๆคนยกไปเปรียบเปรียบกับเควินชวานนะครับตำนานคนบ้าทีมหมายเลขสามสิบสี่อดีตแชมป์โลกจากอเมริกาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะฮะ ก็บอกว่าเนี่ยถ้าไม่ล้มก็คือแรงก็เร็วจริงๆอะไรอย่างนี้ไง พอปี สองพันยี่สิบเอ็ด เสร็จสิ้นกันไปก็คือเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ นะฮะ ทีนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย คือคาดว่า Martin เนี่ยน่าจะ เรียกว่า น่าจะทำผลงานได้ดีขึ้นนะฮะ แล้วก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่า ช่วงเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านแบบว่าเหมือนจุดเปลี่ยนของอาชีพการงานของเขาแบบว่า อย่างครั้งใหญ่เลย ก็คือแน่นอนนะว่าดูคาติไปดึงมาเนี่ยเขาก็อยากจะหวังจะปลูกจะปั้นแหละนะฮะ เพียงแต่ว่ามันก็ต้องให้เวลาซึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เขาก็จะต้องมาต่อสู้กับเรียกว่าเอเนบาสตินีในการที่จะแย่งแชมป์โลกอ่าไม่ใช่ในการที่จะแย่งแย่งเก้าอี้กันเสียก่อนนะฮะ แย่งเก้าอี้กันเสียก่อน อ่านะครับทีนี้กลายเป็นว่าตอนนั้น ผมเองหรือใครก็แล้วแต่ก็คงจะมองนะว่า ก็น่าจะเป็น น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าถึงแม้เขาจะไม่ใช่อิตาลีนะฮะแต่ดูคาติเองเขาก็สนับสนุนนักแข่งที่จากชาติอื่นนะขึ้นขึ้นไปเพราะว่าเขายังมีอิตาลีเนี่ยอยู่หลายคนนะที่จะแบบว่าเอามาคู่กันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เองก็ไม่ได้คิดนะฮะในตอนนั้นว่าไอ้สิ่งที่เขาจะไม่ได้ขึ้นทีมโรงงานเนี่ยเพียงเพราะว่าเขาเป็นสเปนไม่น่าใช่คือยังยังมีความมั่นใจว่าดูคาติ น่าจะวางเกมว่าเอาใครก็ได้แหละนะฮะคือยังไงก็มีอิตาลีเนี่ยยืนยืนเป็นตัวหลักๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้า Martin ทำได้ดีก็ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้อะไรนะแต่ใครจะไปคิดนะครับว่ามีคนที่ผลงานเนี่ยเปรี้ยงปร้างกว่า แล้วมันก็ปฏิเสธไม่ได้นะฮะว่าเออคือ Martin ก็แพ้จริงๆฮะแพ้กับเอเนียจริงๆเลยทำให้เรียกว่า Martin ก็อกหักนั่นก็คือเป็นอกหักเปาะแรก นะครับอกหักเปาะแรก แต่ก็ไม่ถอดใจนะครับไม่ถอดใจ พอ <coughs> ตั้งก็ตั้งเป้านะฮะว่าเดี๋ยวก็คงจะได้ขึ้นไปอีกละแต่คราวนี้ฝันมันจะใหญ่ขึ้นนะฮะ ฝันจะใหญ่ขึ้น ก็คือในปี สอง พันยี่สิบสาม เนี่ยนะฮะก็คือยังคงมีความหวังว่าดูคาติจะเลือกเขาขึ้น แล้ว ผลงานเนี่ยได้ลุ้นแชมป์โลกละทีนี้ไม่ได้ว่าเอาแค่ได้ลุ้นขึ้นทีมโรงงานและมีสองอย่างให้ได้ลุ้นครับทุกคน แต่ปรากฏว่า ก็ได้ลุ้นจริงๆนะครับอ่าก็ได้ลุ้นจริงๆนะฮะใน ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็ได้ลุ้นแชมป์โลกจริงๆแต่นะฮะ ก็ได้ลุ้นแบบว่าชิงดำแบบ จะบอกว่ามันหวุดหวิดมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับก็คล้ายๆว่าเปโก้ปีนี้แหละ Martin ก็ยังต้องรออยู่อีกนะครับยังต้องรอเพราะว่าสัญญาของบาสเตียนินี่เนี่ยนะฮะยังคงอยู่ยังไม่หมดไง ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกนะฮะไม่น่ามีปัญหาอะไรกับ Martin เพราะว่าเป็นถึงรองแชมป์โลกอ่ะแล้ว ดูคาติเขาจะไม่ผลักดันเชียวหรืออะไรอย่างเงี้ย จนเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างในปี สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้เนี่ยก็ดำเนินมาจนแบบว่าเอ่อเรียกว่าผ่านมาจนจะครึ่งทางอย่างเงี้ย กลายเป็นอกหักดังเปาะอีกครั้งหนึ่งคราวนี้อกหักแรงมากฮะ คือ โอกาสจะได้เป็นแชมป์โลกเนี่ยมันก็ยังเปิดกว้างเพราะว่าคะแนนเนี่ยเบียดบี้กันมามันทุกสิ่งทุกอย่างมันดีหมดแต่มันมาสะดุดตรงที่ว่า ดูคาติไม่เลือกเขา อันนี้ไม่ใช่ข่าวลงข่าวลืออะไรประกาศชัดเจนเลยว่า ไม่เลือกเขาแล้วไปเลือก Marc Marquez นะอันนี้ผมจะไม่เล่านะว่าทำไมเลือกไม่เลือกอะไรยังไงเอาเป็นว่าทุกคนก็ทราบกันดีนั่นแหละ นะครับจะไม่แตกประเด็นไปมากมายนะฮะ ทีนี้มันเจ็บไหมโอ้โห มันเตลิดนะฮะทุกคนคือลองคิดตามว่าถ้าเป็นเราหรือว่าเป็นนักแข่งคนอื่นเนี่ยผมก็ว่าแหมนะฮะ เราแบบว่าหมายมั่นปั้นมือขนาดนี้แต่สุดท้าย Martin ก็เรียกว่าสภาพจิตใจแข็งแกร่งกว่าที่ผ่านๆมามันเป็น step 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 ไง อ่าก็โอเคไม่เลือกก็ไปคุยกับอาพิเลียในวันนั้นเลยนะครับพอดูคาติบอกว่าไม่เอาแล้วนะเขาก็เปิดใจให้กับอาพิเลียโดยการ แนะนำจากอาร์เอสปาการโรนะฮะ ก็ไปคุยกับทางอาพิเลียก็เซ็นสัญญากับอาพิเลียไปเรียบร้อยนะครับความชุลมุนวุ่นวายยังไม่จบนะฮะกับเส้นทางของ Martin ก็คือโอเคละพอตัดสินใจไปปุ๊บพราแม็กก็นะฮะมีข่าวแล้วหองระแหงกับดูคาติว่าจะไม่ไปต่อซึ่งก็เนิ่นนานนะฮะกว่าที่จะแบบว่ามาฟันธงกันได้สักทีหนึ่งว่าโอเคพราแม็กจะไปยามาฮ่านะ ในตอนนั้นกลายเป็นว่า Martin เนี่ยเหมือนขึ้นหลังเสือแล้วตรงนั้นเนี่ย คือตัวเองก็มีโอกาสได้ลุ้นแชมป์โลกแบบเต็มตัวเลยนะฮะตั้งแต่ต้นฤดูกาล อ่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดูดีเปิดทางให้หมดเลยฟอร์มก็นิ่งขึ้นเยอะการตัดสินใจอะไรต่างๆแต่มาเจอกับนะฮะการอกหักจากดูคาติ อันนี้ก็เจ็บปวดจนพอระดับหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่ระดับหนึ่งระดับเยอะเลยล่ะ แล้วต้นสังกัดเนี่ยจะไม่อยู่กับดูคาติแล้วเขาจะทำยังไงล่ะเขาจะ support อะไรยังไง อันนี้เหมือนเหมือนเป็นการวัดดวง Factory ดูคาติเลยนะฮะว่าจะเอายังไง นะคือหลายๆคนก็พยายามตั้งแง่ตั้งง่ามแต่ผมเข้าใจว่าพอมาในยุคนี้อะไรต่างๆมันเป็นข่าวได้หมดนะฮะ คือจะมาทำนู่นทำนี่เนี่ยมันอยู่ในสายตาของสื่อหมดเลยครับ อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมวิเคราะห์ที่มองเข้าไปว่า โอเคดูคดีเขาจะพยายามสร้างสร้างบรรยากาศให้มันออกมาให้มันโอเคที่สุดไม่มีตรงนั้นตรงนี้ ซึ่งมันก็มีทั้งคนเชื่อคนไม่เชื่อละในในตอนนั้นใช่ไหมครับว่าจะเป็นไปในยังไงกันบ้างเนี่ยนะฮะกับอนาคตของ Martin ผู้ที่ถูกปฏิเสธทั้งที่มีคะแนนนำทั้งที่ได้เป็นการลุ้นแชมป์โลกทั้งที่ปีที่แล้วเพิ่งเพิ่งเป็นรองแชมป์โลกมาหมาดๆเนี่ยแต่ถูกปฏิเสธเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีม Pramac ไม่ได้อยู่แล้ว เขาจะ support แค่ไหนกัน ไม่ได้อยู่กับดูคติย้ายไปไปกับยามาฮ่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยแค่เจอเรื่องราวของทำนองนี้เข้าไปเนี่ยมันโอ้โหนะฮะ นี่คือเป็นเรียกว่าทำไมตำแหน่งแชมป์โลกของ Martin ในปีนี้เนี่ยมันมันถึงเรียกว่าคู่ควรแล้วก็เขาสมควรที่จะได้รับจริงๆเพราะว่านี่คือการปลอบใจที่ดีที่สุดไม่มีสิ่งไหนจะดีเท่านี้กับการที่จะมอบแชมป์โลกให้กับเขานะฮะเพราะว่าสิ่งที่เขาเจอมาสิ่งที่เขาได้รับและสิ่งที่เขาควรจะได้รับเนี่ย นะครับสุดท้าย Martin ก็เรียกว่ากัดฟันนะฮะข่มใจข่มทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้หลุดไปไหนแม้ว่าจะมีพลาดเองบ่อยแต่นะฮะเปโก้ก็มาในทั้งความแข็งแกร่งแล้วก็ทั้งความไม่สม่ำเสมอ และในขณะที่ Martin เองแม้ความเร็วโดยรวมเนี่ยนะฮะจะเป็นรองเปโก้แต่ความนิ่งความสม่ำเสมออันนี้โดดเด่นกว่าชัดเจน นะครับจนสุดท้าย ก็นะฮะสามารถที่จะแย่งแชมป์โลกไปจากเปโก้ได้ในที่สุดในเมื่อวานนี้ นะฮะ ก็คือตามจริงนี่ก็ได้เปรียบมาตั้งแต่สนามรอบสุดท้ายที่เซปังเซกิตในมาเลเซีย คือถ้าเกิดว่าไป ไม่นิ่งพอไปพลาดพลั้งในตรงนั้นเนี่ยเกมอาจจะพลิกอาจจะเปลี่ยนได้นะครับแต่ก็ยังมีระดับความนิ่งที่น่าชื่นชมเลยทำให้สนามสุดท้ายเนี่ยงานง่ายขึ้นเยอะ นะทุกคนเนี่ยเส้นทางของ Martin ในปีหน้านะครับก็จะย้าย คือเป็นแชมป์โลกแล้วย้ายทันทีเนี่ย ให้นึกสดๆตอนนี้ผมก็อาจจะนึกไม่ออกชัดเจนนักนะครับว่ามันก็มันก็ไม่ค่อยมีนะนอกจากจะเป็นกรณีของวาเลนติโน รอสซี่นะฮะในปี สองพันสาม สองพันสาม เนี่ยรอสซี่ก็เป็นแชมป์โลกจากเรปโซฮอนด้าหลังจากนั้นก็ย้ายไปยามาฮ่าทันทีเลยฮะ พอย้ายไปยามาฮ่าปุ๊บก็ไปเป็นแชมป์โลกให้กับยามาฮ่าทันทีตั้งแต่ปีนั้นเลยปี สองพันสี่ ต่อเนื่อง อ่าตามจริงไปชนะตั้งแต่สนามแรกเสียด้วยซ้ำนะฮะทั้งที่ยามาฮ่าเองก็อ่าทั้งที่ฮอนด้าเองก็ไม่ปล่อยตัวให้ไปทดสอบรถนะครับในช่วงสนามสุดท้ายเนี่ยจนจะต้องมาทดสอบอีกทีนึงอีกไฟที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือสถิติของพ่อหมอในตอนนี้ก็จะถูก Martin เนี่ยทำลายลงไปแล้วในรอบ ยี่สิบสาม ปี บางท่านอาจจะบอกว่าใช่เหรอผมโพสต์เนี่ยผมบอกว่า MotoGP เนี่ยนักแข่งคนแรกที่เป็นแชมป์โลกจากทีม satellite หรือว่าทีมรองเนี่ยก็คือ Jorge Martin นะฮะแต่บางท่านอาจจะอาจจะไม่เข้าใจว่าไม่ใช่ลอสซี่เหรอครับ คือให้นับ MotoGP นับตั้งแต่ปี สองพันสอง มาฮะ ตอนนี้รอสซี่เป็นแชมป์โลก Premier Class ตอนนั้นยังเป็น World จี พี ยังเป็น จี พี ห้าร้อย อยู่ ให้เข้าใจตรงกันตามนี้นะ อ่านะครับปี สองพันหนึ่ง เนี่ยรอสซี่อยู่ทีม Nastro Astro นะครับรถ เอ็น เอส อาร์ ห้าร้อย คันเหลืองๆนั่นแหละคันนั้นนะฮะนั่นก็คือเป็นแชมป์โลกแล้วก็ปีนั้นเป็นปีสุดท้ายของสองจังหวะห้าร้อยซีซีพอปี สองพันสอง ก็เปลี่ยนมาเป็นสี่จังหวะนะครับเป็นเก้าร้อยเป็นเอ่อ เก้าร้อยเก้าสิบนะฮะเป็นแปดร้อยแล้วก็เป็น หนึ่งพัน มาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสอง เป็นต้นมานะฮะแล้วก็นับเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น MotoGP นั่นแหละฮะก็เลยนับว่า Martin คือคนแรกนะครับต้องรอถึง ยี่สิบสาม ปีเลยนะฮะกว่าที่ Martin จะทำภารกิจนี้ได้สำเร็จนะครับสุดท้ายก็จบลงไปแล้วก็สิ่งที่อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้นะว่ารอสซี่กับ Martin ก็จะมีความเหมือนอยู่สองอย่างก็คือโอเคละเป็นนักแข่งทีมรองนะครับที่คว้าแชมป์ได้แชมป์โลกได้นะแล้วก็ พอ เป็นแชมป์โลกกับรถอีกค่ายนี้แล้วก็ย้ายไปอีกค่ายหนึ่งเลยในอีกปีต่อมานี่คือสองสิ่งที่พวกเขาจะเหมือนกันนะฮะทุกคนตอนนั้นนะครับหลายๆคนก็มองเป็นห่วงนะครับพี่ปุ้ยครับ Martin จะไหวจะรอดหรือเปล่าในปีหน้า อืมผมก็ไม่ทราบว่าจะไหวจะรอดไหมแต่ถ้าเอาตามสิ่งที่เห็นในตอนนี้ชัดเจนนะครับว่ารถอาพิเลียที่ Martin กำลังจะไปขับเนี่ย ศักยภาพถ้าวัดกันแบบตัวต่อตัวหมัดต่อหมัดเนี่ย ถือว่าเป็นรองดูคาติอยู่พอสมควรเลยนะ นะฮะ อันนี้เป็นรองก็ยังพอเข้าใจได้แล้วทีมงานไล่ตั้งแต่ระดับผู้บริหารนะครับที่ดูแลเรื่องของฝ่ายเทคนิค เรื่องของนักแข่งทั้งสองคนก็ไม่อยู่ในทีมเลยแล้วก็อาจจะมีทีมงานคนไหนก็ไม่รู้บ้างนะติดสอยห้อยตามนักแข่งติดสอยห้อยตามผู้จัดการฝ่ายเทคนิคไปอยู่ Honda ไปอยู่ทีมอื่นบ้างเนี่ย มันมีนะฮะก็เลยเอาง่ายๆว่า อาพิเลียเหมือนโบไปครึ่งหนึ่งแล้วว่า จะต้องมาถูกเติมเต็ม ด้วยคนใหม่ๆเข้ามาโอเคแล้ว Martin ก็จะพาทีมงานไปเท่าที่เขาเคยบอกมาน่าจะ สองสาม คนนะครับไม่มั่นใจว่าจะเป็นใครบ้างนะ นะครับพาไปแต่มันก็เหมือนเป็นการเป็นนับหนึ่งใหม่นะฮะ ก็ยากอยู่เหมือนกันนะนะครับคือมองมุมนี้รู้ว่ายากฮะ อ่าแต่ Martin ในวัย ยี่สิบหก ปีในตอนนี้เส้นทางการลุ้นแชมป์โลกของเขาในอนาคตมองยาวๆไปก็ยังมีโอกาสไหมผมก็มีอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเป็นสักปีหน้า สองพันยี่สิบห้า กับปี สองพันยี่สิบหก ที่เป็นปีสุดท้ายเนี่ย อันนี้คืออาจจะเหนื่อยใจอยู่แต่แต่คำว่าเหนื่อยก็ต้องรอดูหน้างานนั่นแหละนะครับผมจะไม่ฟันธงใดๆหรอกครับว่าไม่มีสิทธิ์ลุ้นสงสัยจะหมดหวังหมดสิทธิ์ไม่ได้ขนาดนั้นให้ได้ไปเห็นเวลาของเขาเสียก่อน แต่เราได้เห็นความยอดเยี่ยมของดูคาติเนี่ย มันก็มองภาพไปนะครับว่าคงจะเป็นรถที่ทรงพลังอยู่เหมือนเดิมนะแต่ถ้าในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นเจเนอเรชันใหม่ สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปนะ Martin ตอนนั้นจะอายุ ยี่สิบ แปด ยี่สิบเก้า ย่าง ยี่สิบเก้า ถือว่าเยอะไหมไม่เยอะเลยนะฮะไม่เยอะครับ ก็ยังอยู่ในช่วง top form ได้อยู่ถ้าไม่บาดเจ็บหนักไม่อะไรนะฮะผมเชื่อมั่นว่าในทุกวันนี้นักแข่งที่ระหว่างกำลังช่วง peak ๆก็คือประมาณสักยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ยกำลัง peak มากเลยนะฮะอาจจะมีคนที่ peak เร็วแต่ถ้ายังรักษาเนื้อรักษาตัวได้ดีนะฮะอาจจะแบบอย่าง Marc Marquez อย่างเงี้ยเคยประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยี่สิบตั้งแต่รอสซี่ก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาอย่างเงี้ยหรือว่าเปโดร อคอสตาอย่างเงี้ยก็คือขึ้นมาปีแรกยี่สิบก็สร้างปรากฏการณ์สร้างอะไรกันไปแต่ถ้ารักษาเนื้อรักษาตัวมันก็มีโอกาสยืนระยะไปได้ยาวนาน Martin ก็เหมือนกันครับ ตอนนี้วิชาการกีฬานะฮะมันสามารถทำให้นักแข่งอายุสามสิบสอง สามสิบสามเนี่ยได้สบาย ดังนั้นนะฮะ Martin ผมก็มองว่าก็เป็นหนึ่งในนักแข่งที่เรียกว่ามีพรสวรรค์มีความทุ่มเทมีความเร็วสูง แต่นะครับรถกับทีมงานอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะว่าจะเข้ามือแค่ไหนการทำงานหรืออะไรก็เป็นเรื่องในอนาคตที่เราจะต้องลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะฮะประเด็นสุดท้ายที่เล่าในวันนี้ไม่แน่ใจนะฮะว่า Martin จะใช้เบอร์หนึ่งหรือเปล่าทุกคนว่าใช้ไหม เออผมไม่ยังยังไม่ได้ไปตามนะครับเรื่องนี้ว่าเจ้าตัวอยากจะใช้หรือไม่บางคนบอกว่าเออนะครับขับรถอาปิเลียแต่คว้าแชมป์จากรถดูคาติใช้แล้วมันจะทำแม่งทำแม่งยังไงกันหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะแล้วแต่ตัวเองอ่าแล้วแต่เจ้าเจ้าตัวนะฮะ เจ้าตัวใช้ก็คือไม่มีไม่มีผิดกฎกติกาเพราะว่าหมายเลขหนึ่งเขาสงวนให้กับแชมป์โลกเท่านั้นนะครับคว้าแชมป์โลกในปีนี้ปีหน้าจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะฮะแต่ที่แน่เปโก้เนี่ยก็ไปใช้เบอร์หกสิบสามแล้ว นะครับทุกคนอ่าอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่านี่ก็คือเป็นแค่ส่วนเล็กส่วนน้อยนะครับสำหรับเรื่องราวของแชมป์โลกเรื่องราวของแรงต่างที่เกี่ยวกับ Jorge Martin ที่ไม่ได้มาพูดแบบว่าชีวประวัติแบบละเอียดอะไรหรอกนะฮะเพราะว่ามันเหลืออยู่ตั้ง สองสาม เดือนนะครับเราเนี่ยคุยกันเยอะแหละผมจะเอาเรื่องเก่าๆเรื่องเก่ามากเก่าน้อยนะฮะมาสลับสับเปลี่ยนคุยกันเป็นคอนเทนต์นะครับย้ำกับทุกคนเลยนะไม่ได้ไปไหนครับจะหยุดมากี่วันกี่เดือนกี่สัปดาห์เนี่ยก็จะลงคลิปทุกวันนะฮะก็จะโพสต์ก็จะอะไรใน Facebook ในอะไรต่างๆอยู่ในที่นี่ด้วยเนี่ยดังนั้นเพื่อนๆนะครับก็ไม่ต้องทิ้งไม่ต้องหายกันไปไหนนะไม่มีการแข่งขันก็มาทำความรู้จักกันแล้วนะครับถือว่ามันเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วในครอบครัวของคนรัก MotoGP เนี่ยก็อยู่กับผมคุยกันทักทายกันได้ในทุกวันตรงนี้เหมือนเดิมอากาศไม่ค่อยดีครับตอนนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวผมก็ไม่สบายนะครับปวดฟันไม่หายสักทีเดี๋ยวจะหาจังหวะเวลาจะไปถอนอยู่นะครับปวดจนจี๊ดจี๊ดขึ้นสมองขึ้นหัวเนี่ยฝืนเต็มที่เหมือนกันนะฮะดังนั้นก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยไว้เจอกับผมได้ใหม่ในพรุ่งนี้สวัสดีทุกคนนะครับ